เด็กหนุ่มผู้คลั่งไคล้ในข้าวหน้าปลาไหลและมีพลังมากเกินวัยวันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของโคจิมะ เก็นตะ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ เก็นตะปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปีที่หนึ่งตอนที่หนึ่งคดีฆาตกรรมรถไฟเหาะที่เขานั้นเป็นนักเรียนของโรงเรียนประถมเทตันชั้นป หนึ่ง ห้อง สอง บี และเขานั้นยังตั้งตัวเองให้เป็นหัวหน้าของกลุ่มขบวนการนักสืบเยาวชนอีกด้วยถึงแม้ว่าความสามารถด้านการสืบสวนและการสันนิษฐานของเขานั้นจะสู้คนอื่นไม่ได้แต่เขาก็เป็นคนที่มีพละกำลังมากที่สุดในกลุ่มและเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆต้องการใช้กำลังก็จะนึกถึงเขาเป็นคนแรกเสมอนอกจากนี้ตู้เก็บรองเท้าของเขานั้นยังเป็นตู้ที่ใช้สำหรับรับคำร้องของคนที่มาขอความช่วยเหลืออีกด้วยเก็นตะเป็นคนที่กินเก่งมากและสิ่งที่เขาโปรดปรานที่สุดก็คงหนีไม่พ้นข้าวหน้าปลาไหลที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกหิวหรือนึกถึงเรื่องอาหารขึ้นมาแล้วก็เขาก็จะนึกถึงมันเสมอทางด้านครอบครัวเก็นตะนั้นอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ของเขาที่เปิดร้านเหล้าโดยที่พ่อของเขานั้นเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งและเด็ดขาดมากทำให้สามารถควบคุมลูกค้าขี้เมาภายในร้านได้อย่างอยู่หมัดและเราจะได้เห็นพ่อของเขาในโคนันปีที่สิบสองตอนที่หกร้อยสองถึงตอนที่หกร้อยสามในตอนที่มีชื่อว่าคนร้ายคือพ่อของเก็นตะที่พ่อของเขานั้นได้ไปเข้าร่วมการแข่งขันโคจิมะทั่วประเทศและได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นั่นเองด้านคนที่เขาชอบนั้นในโคนันปีที่หนึ่งตอนที่สิบสามคดีลักพาตัวอายุมิจังเก็นตะก็ได้เปิดเผยว่าเขานั้นชอบอายุมิจังเพื่อนสาวในกลุ่มขบวนการนักสืบเยาวชนและอยากที่จะให้เธอได้เห็นความหล่อเท่ในตัวเขาและหลังจากที่ไฮบาระได้เข้ามาในกลุ่มไม่นานก็ดูเหมือนว่าเขาจะแอบสนใจเธออยู่หน่อยๆแต่แล้วก็เลิกสนใจไปเพราะไฮบาระนั้นดูมีความคิดแบบผู้ใหญ่มากจนเกินไปนั่นเองทำให้ในปัจจุบันนั้นเก็นตะก็ดูไม่น่าจะชอบใครจริงจังเท่าไหร่แล้วแต่จะออกแนวเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและห่วงใยกันตามแบบของเพื่อนเท่านั้นก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของโคจิมะ เก็นตะหัวหน้าของกลุ่มขบวนการนักสืบเยาวชนที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้ขาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆของเรานั้นก็สามารถสนับสนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ